ทุกที่ที่มีทุกที่ที่มีเธอ ค่ะตอนนี้นะคะก็มาเป็นเมนูเครื่องดื่มกันบ้างค่ะเต็มไปหมดเลยค่ะคุณก๊อฟคะอธิบายเลยค่ะว่าอะไรอย่างไรบ้าง
เยอะมาก ครับเอาเริ่ม
หลากหลายจริงๆ
จากกาแฟร้อนก่อนเนาะตัวนี้เขาเรียกว่าคาราเมลลาเต้
ค่ะ ค่ะ
นะครับเป็นเครื่องดื่มที่ นิยมสั่งกัน
อ่า
มาทางร้านคือคนที่ชอบกาแฟที่รสชาติแบบเข้มข้น
ค่ะ
เกิด ความหอมของกาแฟแล้วก็ความหอมของคาราเมล
อืม เข้มข้นกาแฟหอมคาราเมลก็หอมนี่อย่างนี้เลย
ครับใช่เลย
ค่ะ
ต่อไปมาเมนูที่สองนะครับเมนูที่สองนี่คือมอคค่า นิลาเบน ชื่อเรียกยากนิดนึงแต่อร่อยครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ตัวนี้ <coughs> ก็เป็นส่วนของกาแฟปั่นเป็นเมนูที่เป็นกาแฟปั่นแล้วก็มีวิปครีมแต่งหน้า
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ตัวที่สามนี่คือสตรอเบอรี่โยเกิร์ตเหมาะสำหรับผู้หญิงนะครับที่ชอบทานจะออกรสเปรี้ยวๆนิดนึงของ
ค่ะ อ่า
สตรอเบอรี่
ค่ะ
แล้วก็แต่งหน้าด้วยวิปครีม
ว้าว น่าทานมากๆเลยค่ะ
ครับแล้วก็
น่ารักเชียว
แก้วที่สี่นี่เป็นกาแฟก็พื้นฐานเลยคาปูชิโน่คนนิยมครับ
ค่ะ คาปูชิโน่ค่ะ
คนนิยมสั่งทานคือรสชาติจะกลมกล่อม
อ่าเป็น
ไม่แรงไม่หนัก
แนวกลมกล่อมแล้วก็เหมือนกับว่าดื่มดื่มง่าย
ง่ายๆไม่แรงเกินไปไม่หนักเกินไปมาถึงเมนูที่5นะครับอันนี้เป็น Tropical Delight Coffee
ๆเดี๋ยวนะคะ Tropical Delight Coffee นี่คือในอย่าบอกนะคะว่าในผลมะพร้าวนี่คือเป็นกาแฟ
ใช่แล้วครับ
อือหือ
<laughs> ในมะพร้าวเนี่ย
ยังไงเนี่ยค่ะ
คือข้างในเนี่ยจะมีเนื้อมะพร้าวที่เรามาปั่น
อ่า
นะครับปั่นกับกาแฟ
เอา
เป็นส่วนผสมของกาแฟก็จะมีรสชาติของมะพร้าว
อืม ค่ะ
มะพร้าวก็จะเป็นมะพร้าวหอม หอมอย่างดีนะครับผสมกับกาแฟรสชาติจะนุ่มๆคลาสสิกหน่อยตัวนี้
อ๋อ ค่ะ โอ้
นะครับแล้วก็มี
ยจะเป็นยังไงเนี่ยเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลยนะคะ
คลาสสิกลองสั่งทานได้นะครับถ้ามา
โอ
ลอง้สั่งนี่คือเมนูแนะนำ
ค่ะ
ครับแล้วมา ตัวที่ 6ตัวนี้เป็นกาแฟผสมกับเหล้านะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นเขาเรียก Delight Irish Coffee
Irish Coffee ค่ะ
ครับตัวนี้จะแรงหน่อย ถ้าคนชอบอะไรที่หนักๆแรงๆก็ได้ทั้งรสชาติของเหล้าได้ทั้งรสชาติของกาแฟ
อืม ค่ะ โอ้โห
การเผาไหม้ของน้ำตาลมันมีส่วนผสมคือการทำก็ค่อนข้างจะยุ่งยากหน่อยแต่อร่อย
ค่ะ อืม
เห็น
ที่เราเห็นเป็นเกล็ดๆที่เป็นสีสีนี่คือเป็นเกล็ดน้ำตาลไหมใช่ไหมคะ
เกล็ดนี่คือ มีการ น้ำตาลนะครับ ครับผม
ซึ่งเป็นสูตรของเขาโดยตรงเลยอืม
ครับ จะมีกลิ่นหอมของน้ำตาล
ค่ะ กลิ่นหอมของน้ำตาลด้วยแล้วก็มีรสชาติของเหล้าด้วยแล้วก็เป็นกาแฟด้วยนะคะ
ใช่ครับ <coughs> ใช่ครับ
สูตรนี้ ต้องมาโดนค่ะ
ต้องลอง ต้อง
ค่ะแล้วก็ส่วนเมนูสุดท้ายนะคะที่เป็นสีสีแบบนี้นะคะคือ
อ๋ออันนี้เป็นค็อกเทลครับ
ค่ะ
เป็นค็อกเทลที่เหมาะสำหรับผู้หญิงนะครับรสชาติจะออกนุ่มเรียกว่า gin slim gin slim
อ่าค่ะ
ค็อกเทล
เป็นค็อกเทล
นะครับเป็นส่วนผสมของน้ำเชื่อม
ค่ะ
น้ำมะนาวแล้วก็เป็นเหล้า
อืม
ครับที่มาผสมผสานกัน
อืม ค่ะ
รสชาติก็จะ จี๊ดจ๊าดหวานๆนุ่มๆมีหลายรสชาติมาก
นี้ ค่ะ
เหมาะสำหรับผู้หญิงนะครับผู้หญิง
อ่า
เหมาะสำหรับ
ค่ะแล้วก็เหล่านี้นะคะก็คือเมนูเครื่องดื่มค่ะซึ่งวันนี้นะคะเราก็ได้เห็นแล้วไม่ว่าจะเป็นเมนูอาหารและเมนูเครื่องดื่มนะคะพร้อมกับบรรยากาศสวยๆของร้าน Have a Seat นะคะแต่ว่านอกจากชั้นบริเวณชั้นนี้แล้วเนี่ยยังมีในส่วนของ rooftop ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ rooftop เป็นส่วนของชั้นสี่
ค่ะ
ก็พอดีวันนี้เราเปิดเป็นวันแรกด้วยครับชั้นสี่เดี๋ยวถ้ายังไงมีโอกาสว่างๆก็ลองมานั่งดูบรรยากาศสบายๆครับ rooftop
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ชิลๆก็
ค่ะ
มาเป็นหมู่คณะมาเป็นคู่หนุ่มสาวโอเคบรรยากาศ
อืมจริงๆจะบอกว่าบรรยากาศแบบนี้เนี่ยหาได้ยากมากเลยนะขนาดที่กรุงเทพเนี่ยก็หาได้ยากนะคะแล้วก็มันต้องลองอ่ะต้องลองมาดูและที่สำคัญบอกว่าเป็น non smoking ด้วยนะคะ
ใช่ครับ non smoking
เจ๋งจริงๆค่ะแล้วก็มีดนตรีสด
ใช่ครับดนตรีมีดนตรีสดหลายวงก็จะหมุนเวียนมาเล่นกัน
อะไรอย่างนี้ ค่ะ ค่ะก็อยากจะทานอาหารแนวไหนแบบไหนนะคะเมนูไหนแล้วก็เครื่องดื่มแบบไหนนะคะ
ครับ
ก็เลือกได้เลยค่ะแล้วก็เลือกมุมที่คุณชื่นชอบนะคะเพราะว่าที่นี่มีหลายมุมแล้วก็สวยจริงๆค่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณก๊อฟค่ะแต่ว่าก่อนอื่นนะคะต้องบอกก่อนว่าคุณผู้ชมที่ติดตามแล้วอยากที่จะมาเนี่ยนะคะตั้งอยู่ตรงไหน
หลายมุมมาก ครับ อ๋อถ้าอยากจะมาทานที่ร้านแฮปปี้ซีนะครับก็หาไม่ยากนะครับมาเส้นถนนบรมไตรโลกนาถนะครับอยู่ติดกับโรงแรมลีลาวดี
ค่ะ ค่ะ
นะครับปากทางเข้าสนุกนึก
ค่ะ
อยู่ในโซนนี้ครับหาไม่ยากแล้วถ้าเป็น
นี่
อยากจะโทรมาจองโต๊ะหรืออยากจะสอบถามก็โทรมาที่055
ค่ะ
217 919ครับอีกทีนะครับ 055 217 919ครับ
ค่ะโทรมาได้เลยค่ะ ค่ะแล้วเดี๋ยวคุณก๊อฟก็จะรับสายเลยนะคะ
อ๋อครับ
โทรมาค่ะเดี๋ยวเรามีโอเปอเรเตอร์นะคะรับสายตลอดเวลาค่ะเปิดปิดกี่โมงถึงกี่โมง
ครับผม เปิดตั้งแต่ 11 โมงเช้านะครับปิดเที่ยงคืน
ค่ะเปิดทุกวันหรือเปล่าคะ
ครับปิดเที่ยง ทุกวันครับ
เปิดทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการ
ครับผม
นะคะมากันได้เลยค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
คือทุกสิ่ง เป็นแรงบันดาลใจเป็นทุกๆอย่าง เธอเชื่อไหมฉัน เรามา ร้องเพลงรวมกัน
รายการ Open Eyes Variety กับช่วงของ Open Story สัปดาห์นี้ร่วมกับบริษัทไทยไวนิลจำกัด ขอพาคุณผู้ชมที่ชื่นชอบการตกแต่งบ้าน ให้ดูดีมีสไตล์หลากหลายรูปแบบ ไม้ไวนิลเพื่อการตกแต่งใช้งานได้หลากหลาย ทั้งภายนอกและภายในอาคาร ช่วยสร้างความสวยงาม ทันสมัย เนียบเรียบง่าย และให้ประโยชน์ใช้สอยที่คุ้มค่า ไม้ไวนิลทำสีพ่นเพื่อการตกแต่งในสไตล์ที่คุณชื่นชอบ ไม้ระแนงไม้บังตา หลากรูปแบบการใช้งานทั้งแนวตั้งแนวนอน ด้วยคุณสมบัติของขนาดที่เที่ยงตรงได้มาตรฐานทำให้ออกแบบเป็นระแนงบังตาที่สวยงาม มีแนวเส้นตรงได้ฉากทำงานรวดเร็ว ดูแลรักษาง่าย ไม้รั้วสร้างสรรค์รั้วไม้ได้สวยงามหลากหลาย คงทนไม่มีปัญหาการบิดงอ ปลวกและแมลงไม่กัดแทะ รั้วสวยได้รูปตกแต่งได้หลากหลาย ไม้ตกแต่ง งานเนียบยิ่งขึ้นสำหรับการตกแต่งที่สร้างสรรค์ได้หลากหลายแบบ ในโลกของงานตกแต่งภายใน หรือ Interior Decoration ค่ะ